ซื้อแพะครั้งแรกก็ซื้อแพงครับ แพงตัวละสองหมื่น
อืม ครับครับ
เอามาเลี้ยงมันก็บ่คือแพะร้อยอีหลี
อืม
นะครับ
มองเขาไปซื้อเขาว่าร้อย
ครับ
โอ้
พี่น้องก็ระวัง
อืม
เวลาไปซื้อแพะซื้อหยังก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปเบิ่งหลายๆฟาร์ม
ครับ สวัสดีพี่น้องผู้รับชมคลิปครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านหนองกรุงศรีครับผม ตำบลหนองบัวสันตุครับ อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามนะครับเนาะ มื้อนี้มาเยี่ยม พี่จำรัดเนาะครับเนาะเพิ่นก็เฮ็ดเกษตรหลายอย่างครับพี่น้องเห็นด้านนั้นก็จะเป็นพวกพืชผักต่างๆสวนผสมผสานนะครับ แล้วก็สนใจเอาแพะเข้ามาเลี้ยงน้ำนะครับ สอบถามนะครับอยู่สองเดือนแต่ว่าแพะเพิ่นรวมๆจำนวนประมาณสี่สิบตัวนะครับสำหรับสาระในคลิปนี้ก็คือจะมีมาสอบถามว่าจำนวนแพะเยอะๆเมื่อเราเข้ามานะครับ เขาจะเจอปัญหาอย่างแน่นะครับรวมถึงการจัดการบริหาร เรื่องอาหารเรื่องสุขภาพเพิ่นนะครับทุกวันนี้นะครับเนาะถ้าเราจะทำให้เรามีรายได้นะครับจะทำให้เรามีรายได้กับแพะเราควรเขาควรเข้าถึง บุคคลแบบใดกลุ่มก้อนแบบใดนะครับจะทำให้เรามีรายได้กับแพะได้อย่างจริงจังและยืนยาวนะครับผม คลิปนี้ติดตามครับพี่จำรัดเลยครับพี่จำรัดสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะพี่เนาะ
ครับ ครับครับ
ครับผม
จำรัด นะครับอยู่บ้านหนองกรุงศรี แยกออกจากบ้านหนองลูกแคนะครับ
ครับ
ตำบลหนองบัวสันตุ อำเภอยางศรีสุราษฎร์จังหวัดมหาสารคามครับ
ครับ อ่านะพี่ก็ได้นำตัวแล้วนะครับเนาะ
ครับ
ต่อไปนะครับ สำหรับการเลี้ยงแพะเนาะ อ่าพี่สนใจในการเลี้ยงแพะเนาะครับเนาะเห็นข้อดีในแพะจึงใดจึงได้เอาแพะเขามาเลี้ยงครับพี่
ครับ เอ่อ แตะเก่าเนี่ยผมก็หลังๆจาก ผมเป็น ปกติอาชีพหลักผมก็คือ รับราชการนะครับรับราชการ
ครับ
แล้วหลังเกษียณมาผมก็เลย คิด หา หาแนวมาเฮ็ด
ครับ
<laughs> หาอาชีพมาเสริมเฮ็ดเฮ็ด บั้นบั้นปลายของชีวิต
ครับ
นะครับ <coughs> ก็เลย เอ่อนิสัย มักแพะมักแพะอยู่แล้วมักเลี้ยงแพะ
อืม
เคยเลี้ยงสัตว์ทุกชนิดแหละครับตั้งแต่จิ้งหรีดฮอดงัวตัวใหญ่ๆก็เคยเลี้ยง
ครับ อืม
แต่ว่ามักที่สุดคือคือแพะ
ครับ
หลังเกษียณมาแล้วก็เลย มามาเลี้ยงแพะนะครับนำแพะเข้ามาเลี้ยง
ครับ ย้อนหลังไปพี่เคยเลี้ยงก่อนบ่
เคยเคยเลี้ยงอยู่ครับเคยเลี้ยงเทื่อละหกเจ็ดตัวเทื่อละสิบตัวเถอะแต่เป็นการปล่อยธรรมชาติสมัยตะกี้มันยังบ่มีตลาดแพะ
อืม ครับ
บ่มีองค์กรเข้ามาส่งเสริมบ่มีสหกรณ์บ่มีวิสาหกิจชุมชน
อืม
บ่มีแพะแปลงใหญ่จังซี่ครับ
ครับ
เข้ามาส่งเสริมมันเลี้ยงเล่นเลี้ยงม่วนซื่อๆตามตามความชอบซื่อๆ
ครับอืม
ก็เลย บัดนี้เห็น ได้เบิ่งนำ YouTube ได้เบิ่งนำหยังแหน่ก็ เห็นว่ามีองค์กรทางภาครัฐนี่เข้ามาช่วยส่งเสริม
ครับ
ก็เลย ลองเฮ็ดอีกเทื่อหนึ่ง
อืมครับ
ครับก็เลยได้นำทุน บางส่วนเป็นก้อน ไปไปซื้อแพะมาเลี้ยง
ครับ
ครับซื้อแพะครั้งแรกก็ซื้อแพงครับซื้อแพงตัวละสองหมื่น
อืม ครับ
ผมซื้อมา สี่ตัวกับแปดหมื่น
<laughs> ครับ
ตัวผู้หมื่นหนึ่งเป็นพ่อพันธุ์เขาว่ามามันมากับบ่ได้ผลเพราะว่า ผมไปเห็นแล้วผมมักผมก็เลยซื้อบ่ได้ศึกษาสายพันธุ์ที่แท้จริง
อืม ครับ
ก็ถือว่าบ่บ่นี่แหละครับบ่บ่ประสบผลสำเร็จในในช่วงนั้น
ครับ
เอามาเลี้ยงมันก็บ่คือแพะร้อยอีหลี
อืม
นะครับ
มองเขาไปซื้อเขาว่าร้อย
ครับ
โอ้
พี่น้องก็ระวัง
อืม
เวลาไปซื้อแพะซื้อหยังก็ต้องศึกษาหาความรู้ไปเบิ่งหลายๆฟาร์ม
ครับ
นะครับ ที่จริงแพะมันบ่แพงปานใดหรอกถ้าเป็นเลือดร้อยอีหลีมันก็ตกประมาณ สองสามหมื่นนะครับ
ครับ
ราคานี่ครับ
อืม
ขอให้มันได้ร้อยอีหลี
ครับ
ถ้าถ้าร้อยปลอมมันก็แพงนะครับสองหมื่น
<laughs> อ่าครับ
มันเป็นแสนก็เสียดาย
ครับผม
อันนี้หลังจากนั้นมาผมก็ค่อยไปยามไปเยี่ยมชมฟาร์มนั่นฟาร์มนี่
ครับ
เขา YouTube เนี่ยนะครับ
ครับ
ไปศึกษาหาความรู้ไปชมแพะหลายๆฟาร์ม
ครับ
นะครับมันจึงสิได้ประสบการณ์
อืม
เขาอย่าบุ่มบามอย่า อย่าตัดสินใจเร็ว
อืม
นะครับมันจะผิดพลาด
ครับ
เพราะฉะนั้นฝากไว้ตรงนี้เราจะไปเชื่อเขาไว้เขาเขามัก
อืม ครับ
ด้วยใจรักนี่แหละครับมันจึงทำให้เจ้าของตัดสินใจไว้
ครับ
นะครับ
อืม
ฝากไว้ว่าพยายามให้ไปหาเบิ้งมองหันมองนี้
อืม
ไปเห็นมักจังเอา
ครับ
ครับ ศึกษาราคาใส่กันครับ
อืม ครับ
ประมาณนี้ครับ
อ่า
ความเข้าใจในการเลี้ยงแพะนี่คนที่สิเลี้ยงแพะเนี่ยจะต้อง มีความรู้นะครับ
อืม
มีความรู้เรื่องแพะ เรื่องอาหารเรื่องยา
ครับ
สำคัญ
อืม
นะครับ สถานที่โรงเรือน
อืม
สำคัญครับ หนึ่งเขาต้องต้องสร้างโรงเรือนให้เขาก่อน
ครับ
โรงเรือนนี่จะต้อง สูงประมาณสักร้อยแปดสิบถึงสองร้อย
อืม
นะครับ
อ่าตามด้านพี่นะครับพี่เนาะเป็นโรงเรียนรูปแบบโรงเรียนจังหน่อย
ครับ ถ้าของผมเนี่ยเป็นโรงเรือนเก่าที่ผมเลี้ยงเล่นสมัยตะกี้
อ๋อ
ก็เลยบ่สูง
ครับด้านหน้านะครับ
ที่ผมเฮ็ดใหม่เนี่ยมันสูงครับ
อืมนี่เนาะพี่โรงเรียนเนาะ
ครับครับครับ
นี่คือดั้งเดิมที่เขาเขาอ่าเลี้ยงแรกๆเนาะครับเนาะ
ครับครับเคยเลี้ยง
อืมครับ อ่า ครับผมต่อเลยพี่
อ่าเขาต้องมีความรู้มีมีโรงเรือนก่อนมีโรงเรือนนะครับ
ครับ
แล้วก็ เขาสร้างแหล่งอาหาร
ครับ
เช่นการปลูกงา
อืม
ปลูกงาแพงโกลาปลูกงาเนเปียปลูกงา อ่ากินนี่
ครับ
ลูซี่หยังก็แล้วแต่ครับ
อืม
ก็ ให้ให้มีเพียงพอที่สิเลี้ยงแพะ
อืม ครับ
ก็ประมาณห้าไร่ เริ่มแต่สามไร่ขึ้นไป
อืม
แล้วแต่ท่านจะต้องการเลี้ยงน้อยเลี้ยงหลาย
ครับ
นะครับ เขาต้องศึกษาเรื่องยาเปิดเบิ่งใน
อืม
YouTube หรือศึกษา กับ ฟาร์มแพะที่เพิ่นรู้ผู้รู้ล่ะครับก่อนเรื่องยาเรื่อง
ครับ
โรคต่างๆเขาจะต้องรู้พอสมควร
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นเพราะแพะนี่มัน มันโรคมันหลาย
อืม
หลายโรคเป็นโรคหวัดโรค ปอดบวมโรคท้องร่วง
ครับ
โรค ตาแดง
อืม
นะครับ ตายไว
ครับ
แต่ว่าคันคันเฮาฮู้แล้วเฮาก็สามารถเอายามารักษามันได้ทัน
ครับ
นะครับ เอ่อ เรื่องอาหารนี่ก็ว่า ต้องมีให้มันเพียงพอ
ครับ
ต้องมีมีพื้นที่เลี้ยงถ้าจะปล่อยทุ่งก็ต้องคำนึงถึงพื้นที่
ครับ
นะครับถ้ายืนคอกยืนโล่งก็ต้องมี หญ้าที่จะนำมาให้พอสมควร
ครับ
นะครับ อาคุ้มมือนี่ดีอย่างหนึ่ง
ครับ
ตลาดแพะเนี่ย ได้รับการสนับสนุนจากไอ้ องค์องค์กร
ครับ
รัฐและก็สหกรณ์
ครับ
มีมีเขาเจ้าซื้อเจ้ามารับซื้อให้ฮอดฮอดบ้านนี่เดี๋ยวนี้ณวันณมือนี้นะครับ
ครับ
ตกประมาณร้อยยี่สิบบาทนะครับ
อืม ครับ
ตกประมาณร้อยยี่สิบบาทถ้าถ้าภาคใต้ก็จะได้ร้อยห้าสิบ
ครับ
เพราะนั่น ก็ รู้สึกว่าแพะนี่มันก็ ราคาดี
อืม
ราคาดีมันแค่สามเดือนสี่เดือนมันก็ขายได้แล้วครับ
อืม
ตัวหนึ่งก็ได้ตกประมาณสักสองพันสามพันสี่พัน
ครับ
ถ้าตัวพันใหญ่ๆแน่ก็ได้ได้ราคาดี
อืม ครับ
ก็คุ้มค่าคุ้มค่าปีหนึ่งมันออกลูกสองเทือเนาะ
อืม ครับ
สองเทือเทือ โตแม่หนึ่งมันจะออกลูกได้สี่ตัวต่อปี
อืม
เพราะส่วนมากมันจะเป็นลูกแฝดนะครับถ้าถ้าแม่สมบูรณ์เพราะนั่นเขาก็
ครับ อืม
ก็บ่ต้องห่วงว่าเลี้ยงแพะแล้วสิบ่มีตลาดเพราะว่าตลาดเดี๋ยวนี้หลายอีหลี
ครับ
ถ้าโทรปุ๊บเพิ่นก็มาเอาปั๊บเลย
อืมอืม
นะครับคุ้มค่าคุ้มค่า
ครับ เรื่องของการเตรียมแปลงหญ้าพี่ก็เตรียมไว้แน่แล้วเนาะ
ครับผมก็เตรียมไว้ประมาณ อ่าประมาณเกือบสิบไร่พอแล้วครับ
โอ้พื้นที่ปลูกหญ้าเนาะ
ครับครับ
ครับของพี่เพิ่นนะครับ ต่อไปนะพี่เนาะผมเข้าใจที่พี่เว่ามาทั้งหมดก็คือว่าการตลาดมันหาง่ายเนาะหาง่าย แต่ว่าถ้าเกษตรกร อยากมีรายได้จริงๆเนาะครับ
ครับ
เขาควร นำตัวเฮานี่ไปหาช่องทางตลาดแนวทางจังใดจังสิดีครับคือหมายความว่าจังสิเห็นตลาดได้ชัดเจนนะพี่
ครับ เดี๋ยวนี้เพิ่น กำลังกำลังรวบรวมเรื่อง กลุ่มวิสาหกิจ
ครับ
ชุมชน
ครับ
ผู้เลี้ยงแพะผู้รักแพะนี่ครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็สินำไปสู่ เกษตรแปลงใหญ่
อืม
โดยมี ปศุสัตว์จังหวัดสิลงมา ให้ความร่วมมือให้ความช่วยเหลือ
อืม
นะครับเพราะนั้นถ้า ผลรับปากเฮาอย่างจริงจังเมื่อผมไปประชุมมื้อนั้นเนาะวันที่สิบเอ็ดที่บรบือ
ครับ อืม
เพิ่นก็ว่าสิสานต่อในเรื่องนี้ให้
ครับ
อย่างจริงจัง
อืม
เพราะนั้นถ้าผู้ใดสนใจอยากเลี้ยงแพะ ตลาดมีแน่นอน
อืม
แล้วก็ราคาเนี่ย บ่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลาง
ครับ
เอาระบบสหกรณ์ระบบเกษตรแปลงไงไปใส่
อืม
ราคาก็คือสิ ได้รับความยุติธรรมพอสมควรอย่างน้อยก็ร้อยยี่สิบสามสิบนะ
ครับ อ่า
ก็ก็สามารถอยู่ได้
อ่าอ่าพี่จำรัดครับทางเกษตรกรนะครับ ไร่ใหม่ๆนะครับ ที่เลี้ยงเขายังมีรายได้นะครับ เขาควรปฏิบัติ ในการเลี้ยงแพะปฏิบัติตัวเขาเองนะครับเขาควรเข้าหาอ่ากลุ่มก้อนในซีดีบ่ครับกลุ่มที่เพิ่นเลี้ยงมาก่อนจังซี่นะครับ
ดีครับดีครับจะได้ ศึกษาหาความรู้เรื่อง โรคเรื่องยาเรื่องการตลาดครับ
อืม ครับ
เขาต้องมีเพื่อนมีฝูงมีกลุ่มล่ะครับ
ครับ
ครับ
อืม
สมัครเป็นสมาชิกกลุ่ม
ครับ
จังอยู่ย่างศรีสุราษฎร์เนี่ยนะครับเนาะ
ครับ
ก็มี มีฟาร์มแพะที่เขามาร่วม วิสาหกิจชุมชน
ครับ
ถือเป็นเป็นกลุ่มวิสาหกิจชุมชนย่างศรีสุราษฎร์เนาะประธานเนาะ
ครับ
มีอยู่สิบหกฟาร์มนำกันครับมาเข้ามามาร่วมกลุ่มกันเนี่ย
อืม ครับ
เอ่อเวลาเขาสิขายแพะเนี่ยก็บ่ยากนะครับทั้งกลุ่มเพิ่นก็จะแนะนำแล้วก็จะบอก มีพ่อค้ามารับ หน้าฟาร์มหรือว่านัดกันมื้อใดมื้อหนึ่งอย่างเสีย
ครับ
ถ้ารวบรวมแพะเขาเจ้าได้รถหนึ่งหรือตามที่จำนวนเขาจะพ่อค้าต้องการเขาก็จะสามารถขายได้ กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท นะครับ
อืม ครับ
ก็ถือว่าเป็นราคาที่เกษตรกรอยู่ได้เพราะว่าเขาก็ บ่ได้เสียค่าอาหารค่าหยังหลาย
อืมข้อดีของแพะ
ครับมันไปสมมติว่าไร่ทุ่งนี่เนี่ยเขาก็ไปกินใบไม้ก็บ่ได้ซื้อได้หากินหญ้ากินหยังเนาะครับเนาะ
เนาะครับเนาะ ครับ
อ่า
อืม
กำไรก็ <laughs> ทั้งหมดก็คือคือกำไรอ่ะ
ครับ
อย่างหน่อยก็ร้อยบาทเขาก็เสียค่ายาค่าเสียเวลาค่าหยังนะ
อืม ครับ
หักออกไป เพราะนั้นผู้ต้องการสนใจที่จะเลี้ยงแพะนะครับ
ครับ
ถ้ามีทุนมีสถานที่มีโรงเรือน
ครับ
มีความรู้
ครับ
นะครับก็สามารถเลี้ยงได้
อ๋อครับ
ผมก็อยากให้เลี้ยง มันกำลังตลาดกำลังบูม
ครับ
เรื่องแพะเรื่องนี้นะ
ครับผม
ครับผม
อ่า ขอบคุณพี่จำรัดหลายเนาะครับเนาะ
ครับ
ที่มาแบ่งปันแนวทางของ อ่า มือใหม่เกษตรกรมือใหม่ที่กำลังศึกษาอยู่จะได้ อ่า รับฟังเป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
ครับผม
ว่าเราควร อ่า คิด ควรมองจังใดในในแพะเนาะพี่เนาะ
ครับ
อ่า ดังที่พี่เพิ่นบอกแหละครับ แพะนะครับ มันเป็นสัตว์ที่ผมจับใจความได้คือต้นทุนค่าอาหารต่ำเนาะ ยิ่งเราจัดการบริหารต้นทุนอาหารเขาได้ต่ำเท่าไหร่กำไรก็ยิ่งจะตามมาเนาะพี่เนาะ
ครับ
ครับ มื้อนี้ก็อยากให้พี่จำรัดเนาะครับ ติดช่องทางการสื่อสารเป็นเบอร์โทรศัพท์เนาะพี่เนาะ เพื่อพี่น้องที่เบิ่งคลิปอยู่ไอ้อยากถามพี่จำรัดว่า เฮาเลี้ยงแพะแล้วเนาะครับเนาะเฮาใหม่ๆพอปัญหาหยังแหน่
ครับผม
แก้ไขจังใดเนาะครับเนาะให้พี่จำรัดติดช่องทางการสื่อสารไว้พี่น้องเฮาแน่ครับผม
ครับ เอ่อ ถ้าต้องการถาม เรื่องแพะความรู้เรื่องแพะ วิธีการเลี้ยงแพะก็ มีความรู้จากการศึกษา
ครับ
มาก่อน
ครับ
นะครับแต่ก็บ่ทันได้มาก
อืม
ติดต่อมาเบอร์ศูนย์เก้าห้า
ครับ
เก้าสามศูนย์
ครับ
หนึ่งแปดหนึ่งเก้าครับเบอร์โทรผม
ครับ อ่าครับ
ผม
มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่จำรัดเนาะอย่าลืมเข้าไปเป็นกำลังใจในช่องทาง YouTube เนาะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็จะได้แบ่งปันประสบการณ์กันเนาะครับเนาะ
ครับผม ครับ ครับครับ
มื้อนี้ผมกับพี่ลาไปก่อนมีโอกาสจะแวะกลับมาเยี่ยมชมใหม่เนาะพี่เนาะ
ครับ
ลาไปก่อนสวัสดีครับผม
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับ